الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد أما بعد فقال الله تعالى أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมนาซีฮัตของชมรมอิสลามบูรณศาสตร์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าชมรมคลองสิบนะครับ เราก็เป็นตัวแทนของนักเรียนจากโรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์ที่ได้ขึ้นมาเรียนที่ไคโร เอามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ช่วงเดือนรอมฎอน แล้วก็อยู่ในช่วงของ10คืนสุดท้ายที่ เดือนรอมฎอนเนี่ยก็คือใกล้จะสิ้นสุดแล้ว และมีสิ่งอย่างหนึ่งที่ผมได้มานาซีฮัตวันนี้และผมอยากจะเน้นย้ำทุกคนและตัวผมเองและก็พี่น้องทุกคนให้ ทำการ หันกลับมามองตัวเองในสิ่งที่หลายๆคน กำลังลืมอยู่กำลังแบบ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ละเลยกับเรื่องนี้มากเพราะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวและทุกคนในละเลยนั่นคือการอิสติฆฟารการขออภัยโทษ ต่อพระองค์อัลลอฮ์ นะครับ ดัง เช่นในหะดีษนะครับ ที่บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีที่บอกว่ากุลลูบะนีอาดัมคอตตอวะคอยรุนคอตตออีนอัตตาวาบูน บอกว่า ลูกหลานของนบีอาดัมทุกคนนั้นมีความผิด และคนที่ผิดที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือคนที่กลับเนื้อกลับตัว นักวิชาการหะดีษเนี่ยได้อธิบายหะดีษนี้ว่า โดยใช้คำว่าตอบีอี บอกว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องทำความผิด อยู่แล้วเป็นประจำโดยอาจจะเป็นความผิดบาปเล็ก บาปใหญ่อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนจะหลงเข้าไป ตามชัยฏอนเพราะว่าอัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมนุษย์มาเนี่ย ด้วยกับสภาพที่อ่อนแอ ดังที่ในกุรอาน ได้ทรงกล่าวไว้ว่า วะคุลิกอนอิงซานดออีฟา มนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาด้วยกับสภาพที่อ่อนแอ หัวใจเราเน่ะเป็นสิ่งที่อ่อนแอที่สุดในร่างกายของมนุษย์ เราอาจจะ รู้สึกท้อแท้รู้สึกเหนื่อยใจ บางเวลาเราอาจจะรู้สึกแบบ วันนี้เหงาวันนี้เหนื่อยใจหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีอะไรหลายอย่างมาทำให้หัวใจเราอ่อนแออีหม่านเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่คงที่ มันมีขึ้นมีลง ดังนั้นเนี่ยนบีเลยเน้นย้ำให้เราเนี่ยทำการอิสติฆฟารอยู่ตลอดเวลา ดังในหะดีษ ที่รายงานโดย อันอบีอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ฟะกอละรอซูลุลลอฮ์ มันลาซิมาอันอิสติฆฟาร ใครที่เขานั้นอิสติฆฟารมากๆเนี่ยวะจะอะลัลลอฮุละฮูมินกุลลิดีกินมัครอจา อัลลอฮ์ก็จะทำให้กับเขาเนี่ย ในความคับแคบในเรื่องใดก็แล้วแต่อัลลอฮ์ก็จะยกมันออกมา อมินกุลลิฮัมมินฟารอจา และความกังวลต่างๆเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะปลดปนออกมาให้ วารอซากอฮูมินไฮซุลายะฮตะซิบ และก็อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนริสกีให้แก่เขาโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้คณานับไม่ได้ ในหะดีษเนี่ยหะดีษนี้เป็นหะดีษดออีฟผมขอชี้แจงก่อนว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษดออีฟแต่ว่า นักวิชาการหะดีษเนี่ยได้บอกว่า หะดีษเนี่ยเป็นหะดีษดออีฟทางด้านสนัดทางด้านสายรายงาน แต่ ทางด้านมะนาทางด้านความหมายของมันนั้น นักวิชาการบอกว่ามันสามารถนำมาใช้ได้ด้วยกับเหตุผลทางด้านมีกุรอานหลายๆอายะเนี่ย มาสำทับมาทำให้หะดีษเนี่ยมีความแข็งแรงทางด้านความหมายมันมากขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่ กำลังจะบอกว่าการอิสติฆฟาร์นั้นมีประโยชน์อย่างมาก บางคนอาจจะงงว่าทำไม ผมเนี่ยถึงมาพูดกันเรื่องอิสติฆฟาร์ใน10คืนสุดท้าย มันเป็นสิ่งที่ จำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคนเนี่ยที่ต้องกระทำมันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะเราเนี่ย เราไม่รู้ตัวว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำผิดกับใครไปบ้างหรือเราทำผิดกับอัลลอฮ์ในเรื่องใด ให้เราลองคิดว่าเรามีน้ำอยู่เต็มแก้ว ถ้าเกิด ความบาปนั้นน่ะมันเต็มแก้วแล้วเราไม่ได้เทออก ความบาปมันก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆการอิสติฆฟาร์เนี่ยจะมาช่วย ปลดปลนในเรื่องนั้นนะครับ มีอายะหนึ่งที่ผมได้กล่าวว่าในตอนแรกที่ผมได้ทำการพูดนะก็คือ อายะกุรอานอุลาอิกะยะซาอุฮุมมักฟิเราะตุมมิรร็อบบิฮิม กลุ่มชนเหล่านี้แหละที่อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนเขา ก็คือการ อภัยโทษจากพระผู้อภิบาลของเขา วะญันนาตุนตัจรีมิงตะฮติฮันอันฮาร์ และก็สวรรค์ที่ข้างใต้ของมันนี่มีลำธารน้ำเนี่ยไหลผ่าน คอลิดีนะฟีฮาและเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล วะเนียมาอัจรุนอามิลีน และก็พระองค์อัลเลาะห์จะตอบแทน ด้วยกับสิ่งที่เลอค่าสำหรับคนที่ปฏิบัติกระทำในสิ่งที่ดี นะครับ สิ่งนี้แหละที่ผมจะมาเน้นย้ำใน10คืนสุดท้าย ที่ทำให้เห็นว่าการตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับก็คือการที่ ได้รับ การอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นการตอบแทนที่ดีที่สุด ในดุนยานี้แล้ว ขนาดดูอาที่เราอ่านในคืนที่เราเจอไลลาตุลกอดรหรือคืน10คืนสุดท้ายที่เราอ่านน่ะ อัลลอฮุมะอินนะกะอะฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟุอันนี นะครับก็คือ ล้วนเป็นการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ทั้งสิ้น มันทำให้เห็นถึงความสำคัญของการอภัยโทษ ความยิ่งใหญ่ของการอภัยโทษมันเป็นการตอบแทนที่ดีที่สุดและอัลลอฮ์ก็บอกว่าอัลลอฮ์จะเตรียมสวรรค์ไว้ให้ ดังนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราอาจจะละเลยไปในเรื่องของการอิสติฆฟารนะครับ การอิสติฆฟารนั้นมีความสำคัญอย่างมากไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะมาจากกุรอานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มา บ่งบอกถึงความสำคัญของมัน ก็ อยากให้เรา กลับไป ถึงบ้านกลับไปหลังละหมาดก็อย่าลืมทำการอิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันข้างหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์